สบายดีคลิปนี้แอดสิมาเห็ดอัวดอกแคปลาใส่หมูให้เบิงเดอร์เริ่มแรกเฮากำมาแกะเอาเกรสรตรงกลางของดอกแคออกให้หมดเลยแล้วก็เอาดอกแคของเขาไปล้างน้ำให้สะอาดผักไปก่อนเอาหมูมาฟักเกี่ยมไว้ หมูแอบไส้เป็นหมูติดมันเนาะม,นม,นมันมันหน่อยหนึ่งจริงแซ่บแล้วก็เอาเสซนล่อนมาซอยเป็นตอนน้อยๆตามด้วยหัวสิงไข่และหัวหอมแดงมาซอยเตรียมไว้เลย เอามักพริกลงใส่รกใส่เกลือหน่อยหนึ่งตำให้มักพริกแหลกแล้วก็เอาหัวสิงนไข่กับหัวหอมแดงที่เทาซอยเตรียมไว้ลงไปตำโตให้ละเอียดเลยเนาะพอละเอียดแล้วก็เอาหมูที่เอาฟักไว้ใส่ลงไปตามด้วยเส้นร่อน ผักอีตูไข่ไก่หน่อยหนึ่งแป้งนัวน้ำปลาแดกและน้ำธรรมดาหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ตำเครื่องใส่อัวของเฮาให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วก็ดอกแคของเ้าม่หยัดใส่ลงไปยัดแบบนี้เลยบรต้องล้นลายแล้วก็พับกีบของดอกแคเนาะปิดปากไว้เอาใส่ไว้ในซึ้งหนึ่งที่มีแนวหองเนาะน้ำนัวของอัวดอกแคเฮาจึงบไหลออกลงหม้อหมด เวลามันไหลออกก็จะลงอยู่ในภาษนะเที่ยวห่องเทดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเนะาะโมยัดล้นลายใส่พอดี ส่วนดอกแคให้เหลือก็หนึ่งใส่น้ำกันเลยไว้กินเป็นผาดกับเนาะข้างหมอหน้าไม่ฟดเอาอ่วดอกแคของเฮาลงไปหนึ่งประมาณซาวนาทีเนาะเป็นอันว่าแล้วขอบใจที่หับสมฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดในเด้อ